เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครและมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมราชภัฏรังสฤษฎ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวม สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมสร้างและพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีจิตสาธารณะและมีทักษะวิชาชีพส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยหลักสูตรระยะสั้นส่งเสริมการใช้ทักษะวิศวกรสังคมทำงานร่วมกับชุมชนสร้างธุรกิจเพื่อสังคมทำให้เกิดตลาดชุมชนนาดงนกยุงไดอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครและจุดบริการนักท่องเที่ยวบูรณาการความร่วมมือกับชุมชนท้องถิ่นและภาคีเครือข่ายในการวิจัยที่ผ่านมามีงานวิจัยที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติอาทิแบบจำลองการเกิดเมฆในเขตร้อนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำฝนเทียมสำหรับบรรเทาภัยแล้งในพื้นที่ทางการเกษตรและเครื่องดูดซับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สำหรับใช้ในห้องเรียนมาตรฐาน มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้เป็นนักปฏิบัติเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตและรับผิดชอบต่อสังคมท้องถิ่นผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายพัฒนา soft skill โดยใช้กระบวนการทางวิศวกรสังคมในด้านการพัฒนาท้องถิ่นใช้ผลงานวิจัยนวัตกรรมและองค์ความรู้พัฒนาชุมชนท้องถิ่นให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนอาทิยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนพัฒนาขีดความสามารถของเกษตรกรส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิตออกแบบและสร้างระบบการผลิตของผลิตภัณฑ์ชุมชนทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์รวมถึงการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็กและประชาชนในทุกช่วงวัยโดยสภามหาวิทยาลัยมีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสองคน